จีแมนมันยิงตุ๊กแกยักษ์ใหญ่แล้วทัน เว้ยเว้ยดูดิโกโกวาอย่างเท่เลยอะอาวุธครบมือ เสร็จแน่พวกสกีบิดี้มันมากันเต็มเลยอะอุ้ยโกโกวาพยายามพยายามจัดการมันเฮ้ย เฮ้ยพลังไททันคาเมล่าแมนสุดยอดไปเลย Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ น้องๆ แม่เหมือนได้ยินเสียงตุ๊กแกอะทุกคน เอ๊ะเสียงแว่วๆมา แว่วๆมาจากแถวนี้แล้วนะเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยสวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยทันทันทำอะไรอยู่อะเฮ้ยทันเล่นกับนกค่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าแม่เหมือนได้ยินเสียงทันเดี๋ยวพึ่งแม่เหมือนได้ยินเสียง เสียงเหมือนตุ๊กแกยักษ์อะไปดูเร็วไปดูเร็วมีตุ๊กแกยักษ์ดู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 ตุ๊กแกยักษ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวไปหยุดก่อนหยุดก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ แอบก่อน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 เฮ้ยทันทันอย่าเพิ่งออกไปนะสกีบิดี้มาถอยก่อนถอยก่อนแอบสกีบิดี้มาเฮ้ยทุกคนสกีบิดี้มาสกีบิดี้มาเฮ้ยเนี่ยแม่ได้ยินเสียงสกีบิดี้เฮ้ยนั่นไง ทันดีนะเมื่อกี้เราไม่ออกไปอ่ะอุ้ยสกีบิดี้เกือบ jump scare เลยอะทัน สกีบิดี้มันมองไม่เห็นตุ๊กแกยักษ์พอดีเลยอะทันอุ้ยแบบนี้ตุ๊กแกยักษ์ก็ปลอดภัยแล้วสินะเฮ้ยทันเฮ้ยมัน jump scare หนีก่อนเร็วมัน jump scare เราทุกคนมัน jump scare เราทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยนั่นมันจีแมนนี่นะเฮ้ย
สองศูนย์
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วจีแมนมันยิงตุ๊กแกยักษ์ใหญ่แล้วทัน เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยโอ้ยมันจัดการตุ๊กแกยักษ์ไปแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยทันไม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกยักษ์อะได้ยินหลายตัวด้วยอะเฮ้ยอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนใกล้ตรงนี้มากเลยอะ
แม่อยู่นี่ไง
ไหนไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยตุ๊กแกยักษ์อยู่ข้างบนนี่เหรอเฮ้ยแย่แล้วทุกคนตุ๊กแกยักษ์อยู่ข้างบนนี้ทุกคนมีหน้าแหละแม่ได้ยินเสียงเฮ้ยนั่นไงจริงๆด้วยอุ้ยสองตัวเลยอะอุ้ยอย่าบอกนะ ว่ามาแอบสกีบิดี้อยู่ตรงเนี้ยแล้วจะปลอดภัยใช่ไหมอะเฮ้ยเอ้าตายแล้วแล้วใครยิงตุ๊กแกยักษ์แล้วเนี่ยตุ๊กแกยักษ์หนีเร็วโดนยิงนะว่ะทุกคน
แม่ดูนู่นสกิบิดี้มาอีกแล้ว
เฮ้ย ว่าแล้วไม่ได้ยินเสียงสกีบิดี้เฮ้ยดูสิเหมือนไล่ล่าตุ๊กแกยักษ์ใหญ่เลยอะท่านเฮ้ยหนีเร็วตุ๊กแกยักษ์มันตามมาแล้วอุ้ยตุ๊กแกยักษ์จะหนีทันไหมอะเฮ้ยทันเฮ้ยโกโกวามาเฮ้ยดูสิโกโกวามาช่วยเราแล้วเย้
โกโกวา
เฮ้ยดูดิโกโกวาอย่างเท่เลยอะอาวุธครบมือเสร็จแน่พวกสกีบิดี้เจอโกโกวาซะหน่อย จัดการมันเลยโกโกวา
จัดการมันเลย
เฮ้ย เฮ้ยดูดิตุ๊กแกยักษ์หนีไปแล้วโกโกวายิงมันใหญ่เลยทันนี่สุดยอดไปเลยโกโกวาเย้ สำเร็จสุดยอดเฮ้ยโกโกวาสุดยอดไปเลยอะทันเฮ้ยทันเฮ้ยมัน warp มา
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่ตายนี่นะเเมื่อกี้นึกว่าโกโกวาจัดการที่ไหนได้มัน warp หนีอะทันเฮ้ยทันหลบก่อนหลบก่อนเร็วหลบก่อนหลบก่อนหาที่หลบหาที่หลบเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเผื่อมันมาทางนี้หลบก่อนนะหลบก่อนนะโอ้โหทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันมากันเต็มเลยอะเฮ้ยโกโกวาพยายามพยายามจัดการมันเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วมัน jump scare มาแล้ว เฮ้ยสุดยอดเลยทันหุยดีนะเราหลบไว้ตรงนี้หุยมัน jump scare มาเลยอะเฮ้ยแต่แม่เหมือนเหมือนเห็นฮีโร่อะเฮ้ยทันดูนู่นสิไททันคาเมล่าแมน จัดการมันเลยไททันคาเมล่าแมนเฮ้ยสุดยอด เฮ้ยพลังไททันคาเมล่าแมนสุดยอดไปเลยเสร็จแน่เย้สำเร็จเย้สำเร็จเฮ้ยสุดยอดดูทันเต้นเลยอะทุกคน ดูดิเต้นกันใหญ่เลยอะทันมีตัวอะไรบ้างอะอุ้ยอะไรนะ
ปีโก้แมนแบ็กสูตรคาเมล่าแมน
เหรอ Black Suit Cameraman เหรอดูดิไททันงงเลยอะดูทางไหนดีนะโอเค ทันก็เต้นด้วยนะคะทุกคนฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย หุยคาเมล่าแมนมาจากไหนอะเยอะเลยอะดูดิดูสองตัวสองตัวนั้นก็เต้นใหญ่เลยทุกคน ปลอดภัยแล้วนะตุ๊กแกยักษ์ทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราคลิปนี้บ๊ายบาย